Consult สวัสดีค่ะตัว อี พี นี้นะคะ เรามาคุยกันในเรื่องของการตรวจติดตามคุณภาพภายในของระบบมาตรฐาน ISO หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของห้องปฏิบัติการทางด้านทางการแพทย์นะคะ หรือว่า Medical Laboratory นะคะ ซึ่งในการทำ Internal Audit เป็นหนึ่งในข้อกำหนดที่ห้องปฏิบัติการจะต้องดำเนินการตรวจติดตามคุณภาพภายใน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณภาพของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ปฏิบัติตามมาตรฐานสากลนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่าง สาม หัวข้อนะคะ ที่ควรจะมีในการทำ Internal Audit Checklist นะคะตัวแรกก็คือ impartiality นะคะ impartiality ก็คือความเป็นกลางนะคะ ความเป็นกลางจะอยู่ในหัวข้อ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ของข้อกำหนด ISO หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า นะคะ เวอร์ชันปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นะคะ อย่างน้อยที่สุดนะเวลาที่เราไปตรวจในห้องปฏิบัติการนะคะจะต้องเช็คดูว่าห้องปฏิบัติการเองเนี่ยมีระบบการบริหารจัดการเกี่ยวกับความเป็นกลางหรือไม่นะคะ ก็คือนะคะบุคลากรที่เกี่ยวข้องหรือว่าพาที่ทุกพาที่ที่เกี่ยวข้องกับห้องปฏิบัติการ หรือกระบวนการต่างๆ ในห้องปฏิบัติการเองก็ตามเนี่ยจะต้องเป็นกลางนะคะ คือรายงานอย่างเชื่อถือได้นะคะ ตัวที่สองคือ reagents and consumable นะคะ ว่าในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เนี่ยเราจะใช้สารต่างๆ เพื่อที่จะใช้ในการทดสอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีบันทึกนะคะ บันทึกที่จะต้องชี้บ่งนะคะ ว่ามีสารอะไรบ้าง แล้วก็มีวัสดุที่เราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ คือต้องมีการชี้บ่ง ถ้าเราไม่ได้ระบุนะคะ ให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ อาจจะทำให้มีการหยิบผิดได้ ซึ่งจะทำให้มีผลต่อผลของห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นหัวข้อ หกจุดหกจุดเจ็ด ของข้อกำหนด ISO หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า นะคะคำถามต่อมาก็คือ patient consent นะคะ แน่นอนห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ เป็นการทดสอบนะคะทางด้านการแพทย์ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยจะมีข้อมูลส่วนตัวที่ต้องให้กับห้องปฏิบัติการด้วย เพราะฉะนั้นห้องปฏิบัติการเนี่ยต้องมั่นใจได้ว่านะคะ ได้รับการยินยอมนะคะจากผู้ป่วยนะคะ หรือผู้มาใช้บริการของเรา ในการที่เราต้องใช้ข้อมูลเหล่านั้น ในการที่เราจะต้องออก report เองก็ตามนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวข้อ เจ็ดจุดสองจุดสี่จุดสอง ของ ISO หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ที่สามคำถามนี้นะ ที่จะต้องระบุใน Internal Audit Checklist นะคะ มีเยอะมาก ซึ่งแต่ละคำถามนี้ต้องครอบคลุมข้อกำหนดทุกข้อกำหนดที่ระบุไว้ในมาตรฐาน ISO หนึ่งห้าแปดหนึ่งแปดเก้า นะคะ การทำ Internal Audit ของเราถึงจะครบ loop นะคะ คือเราต้องดูทั้ง Management System ทั้งหมดทั้งทุกหัวข้อ แต่ว่าอย่าลืมสามหัวข้อนี้นะคะ เวลาที่เราไปทำการตรวจติดตามค่ะ